สวัสดีครับผมท็อปแท็ปครับ
ผมเดย์ครับ
ไหมครับ
ผมอะรอคอยทุกซีนเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ดูมาปีนึงเหมือน
เอ้ย
refresh ใหม่ ได้เข้าไปดูใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วเราตื่นเต้นด้วยที่จะเจอแบบเฮ้ยตอนแรกเราดูเป็นซีรีส์ไง เราก็แบบ อ่ะมันก็แบบหนึ่งแต่พอเราได้ดูแบบเป็นหนัง เราก็เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นตรงที่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาตัดเอาอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ
แต่แอบอยากดูอีกซีนหนึ่งที่แบบอยากดูจริงๆเลยก็คือเป็นซีนของบอสกับแพรเพราะมันได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์คนดูค่อนข้างที่จะแบบประมาณนึง ซึ่งมาเองในฐานะที่เราก็เป็นคนรอดูในฐานะคนดูคนหนึงเราก็แบบเอ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ติดตามกันครับ
มาดูกันเยอะๆนะครับมาดูว่าความฟินต่างๆนานาของพวกเราเนี่ยมันจะจบลงที่ไงเนาะ
ทุกคนจะได้รับประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนการดูในจอเล็กๆในแบบแท็บเล็ตมือถืออะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับผมเพราะว่าเราจะเต็มตากันมากขึ้นเต็มอิ่มกันมากขึ้นรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
เพราะเราคู่กัน The Movie วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
เพราะเราคู่กัน The Movie วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์